กำลังจัดงานในครั้งนี้ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
จากนั้นก็จะเข้าสู่บรรยากาศการประมูลทุเรียนในรอบแรกเชื่อ
กรุณาเสียสละอันมีค่าให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ การจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอกันทรลักษ์ในปีนี้ถือเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาอำเภอกันทรลักษ์ให้เป็นเมืองหลักด้านเกษตรที่มีคุณภาพปลอดภัย และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ได้เริ่มปลูกเมื่อสามสิบปีที่ผ่านมาและถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ
เป็นการคว้ารางวัลจากสวนเงาะตำบลทุ่งใหญ่ค่ะทั้งสามรางวัลนะคะ
ครับที่ได้ ก่อร่างสร้างตัวนะครับทั้งในส่วนของการประกอบการเกษตรนะครับหรือแม้กระทั่งการประกอบธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอกันทรลักษ์ถือว่าเป็น อำเภอที่มีความโดดเด่น นะครับทั้งในเรื่องของ ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนนะครับเพื่อที่จะให้ทั้งบุคคลภายนอกภายในจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้มีโอกาสรับรู้ว่าอำเภอกันทรลักษ์ของพวกเรา มีอะไรดีบ้างที่พวกเราจะต้องร่วมกันสร้างสรรค์ นะครับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ นะครับจะเป็นอำเภอที่มีผลผลิตนะครับทางด้านการเกษตรโดยนะครับผมขอ เปิดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอกันทรลักษ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเชิญช่างภาพบนเวทีได้เลยนะคะท่านสามารถเชิญบนเวทีปีนี้เรา มีไฮไลท์พิธีเปิดที่แตกต่างไปจากทุกปีนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้น่าจะเป็นปีที่มีไฮไลท์พิธีเปิดที่ตื่นตาตื่นใจนะคะผลทุเรียนค่ะ พร้อมนะคะห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะ ได้แล้วค่ะ และเดี๋ยวเราจะนำทุเรียนตอนนี้เรามีนางงามนะคะเอากล่องมารับลูกทุเรียนนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าทุเรียนศรีสะเกษค่ะเป็นทุเรียนที่ขึ้นชื่อนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะทุเรียนภูเขาไฟไม่เฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์และอำเภอใกล้เคียงหรือแม้แต่ในจังหวัดของประเทศไทยที่ได้ชิมทุเรียนนะคะนอกประเทศทั่วโลกค่ะ
สามสองหนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะนำทุเรียนลงกล่องค่ะและอีกสักครู่หนึ่งจะมีกล่องทุเรียนที่จะเอากลับเข้ามาเพื่อให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เปิดกล่องและเห็นเนื้อในของทุเรียนนะคะซึ่งทุกท่านที่อยู่บนเวทีนี้ก็จะได้ชิมทุเรียน ที่อร่อยที่สุดนะคะ
เรานำไปแกะมาให้ทุกท่านชิมบนเวทีนะคะเพื่อจะได้ลิ้มรส
ค่ะ ค่ะ
ความอร่อยแท้ๆ
ขออนุญาตได้นับถอยหลังนะคะห้าสี่สามสองและหนึ่งค่ะ และทุเรียนเหลืองๆเลยนะคะแล้วก็เป็น ราชาผลไม้นะคะแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษค่ะตอนนี้เดี๋ยวจะมีน้องๆได้นำทุเรียนมามอบให้กับท่านประธานในพิธีหัวหน้าส่วนราชการได้ชิมออกสื่อนะคะไหนนะคะ
ค่ะซึ่งทุเรียนภูเขาไฟสี